สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ 9 ข้อที่ 6 นะครับซึ่งเราจะมีการจะดูพระคัมภีร์ตอนนี้ถึง 4 วันด้วยกันพระคัมภีร์บอกว่า ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรามีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เราและการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่านและท่านจะเรียกนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์พระเจ้าผู้ทรงฤทธิฤทธิ์พระบิดานิรันดร์องค์สันติราช ในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ได้กล่าวถึงพระลักษณะของ พระกุมารที่จะมาประสูติในวันคริสต์มาสเนี่ยนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าในพระคัมภีร์อิสยาห์นั้น พระคัมภีร์อิสยาห์นั้นได้กล่าวถึงก่อนพระเยซูคริสต์เจ้าประสูติถึงเกือบ700 ปีด้วยกัน และการที่พระองค์ถูกทำนายไว้แบบนั้นนะครับเบื้องหลังไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยครับเบื้องหลังคือเวลานั้นอิสราเอลทำผิดทำบาปกับพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝ่ายเหนือเนี่ยนะครับทำบาปกับพระเจ้ามาก ในฝ่ายใต้เองนั้นก็เหมือนกันครับเดี๋ยวก็ทำบาปเดี๋ยวก็เอาพระเจ้าดังนั้นเองพระเจ้าจึงได้กล่าวเตือนอิสราเอลในพระคัมภีร์และขณะเดียวกันก็มีคำปลอบประโลมพระองค์บอกว่าอิสราเอลทำผิดทำบาปกับพระเจ้าจะต้องโดนพระเจ้าลงโทษขณะเดียวกันเมื่อพระองค์ทรงลงโทษแล้วพระองค์ทรงตรัสนะครับบอกกับว่าพระองค์จะให้พวกเขากลับสู่สภาพเดิมและพระองค์จะประทานผู้ที่ยิ่งใหญ่เกิดมานะครับเป็นองค์จอมราชา เด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรามีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เราและมี4พระนามด้วยกันพระนามแรกก็คือที่ปรึกษามหัศจรรย์ นะครับคำว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์หมายความว่ายังไงคำว่าที่ปรึกษานั้นใน ภาษาเดิมใช้คำว่ายาวแอชนะครับคำว่าอัศจรรย์มาจากพาลา สองคำนี้เนี่ยนะครับที่ปรึกษาหมายถึงแนะนำประกาศวางแผนนำทางเป้าหมายนะครับขณะที่ พาลานั้นแปลว่ายิ่งใหญ่เกินความเข้าใจนะครับและอัศจรรย์พระองค์นั้นเป็นที่ปรึกษาที่ เข้าใจในทุกเรื่องอย่างกับพระคัมภีร์ในอิสยาห์บทที่ 28 ข้อ 29 ก็ได้บอกกับเราบอกว่าพระองค์อัศจรรย์นักในคำปรึกษาวิเศษในเรื่องปัญญา เมื่อพระองค์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ มีข้อคิดอย่างน้อย4อันครับ 1 เมื่อพระองค์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์พระองค์ทรงรู้จัก นะครับรู้จักตัวของเรารู้จักวัตถุประสงค์ของเรารู้จักวิธีการที่เหมาะสมและทรงห่วงใยเรา ที่ปรึกษาปัจจุบันนี้อาจจะไม่รู้จักเราแต่พระเจ้าทรงรู้จักเราพระองค์ทรงทราบว่าเราเป็นยังไง วันนี้ในชีวิตของเราพระองค์ทรงรู้จักดีครับตั้งแต่เราเกิดตั้งแต่ความต้องการของเราความอ่อนแอของเราความสำเร็จของเราพระองค์ทรงรู้จักเราพระองค์ทรงรู้จักวัตถุประสงค์ว่าเรามีวัตถุประสงค์อะไรและพระองค์ทรงรู้จักวัตถุประสงค์ที่เก็บไว้สำหรับเรา วางไว้สำหรับเราแล้วขอบคุณพระเจ้าครับที่พระองค์ทรงรู้จักแต่ขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงมีวิธีการที่เหมาะสมกับแต่ละคนพระองค์มีวิธีการสอนกับแต่ละคนที่แตกต่างกันครับบางคนพระองค์ก็ ให้เขาคิดตั้งคำถามขึ้นมาบางคนพระองค์ทรงสอนโดยการตรัสกับเขาผ่านคนนั้นคนนี้คนนู้นผ่านเหตุการณ์ต่างๆผ่านพระวจนะของพระเจ้าพระองค์เป็นที่ปรึกษาในรูปแบบที่แตกต่างกัน และประการที่4ครับพระองค์ทรงห่วงใย นะครับที่ปรึกษาส่วนใหญ่มักจะให้คำปรึกษาเฉยๆแต่อาจจะไม่ได้สนใจ แต่พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ได้เสด็จมาเพื่อเราเกิดมาเพื่อเรานะครับเกิดมาเพื่อเราและไม่ใช่แค่เกิดมาเพื่อเรานะครับพระคัมภีร์ได้บอกกับเราบอกว่าพระองค์นั้นกระตือรือร้นที่จะทำการนี้ด้วยนะครับคำว่ากระตือรือร้นซึ่งอยู่ในข้อที่7ของอิสยาห์บทที่9เนี่ยนะครับก็ได้บอกว่าพระองค์กระตือรือร้นที่ทำให้สำเร็จเพราะพระองค์ห่วงใยเราครับเราขอบคุณพระเจ้า ที่ปรึกษามหัศจรรย์ทรงรู้จักเรา ทรงรู้จักวัตถุประสงค์ที่มีไว้สำหรับเรา ทรงมีวิธีการเหมาะสมกับเราและสุดท้ายพระองค์ทรงห่วงใยเราเราขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับที่ปรึกษามหัศจรรย์ของเราพระเจ้าอวยพรครับ